ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ได้ นายแอบตามฉันมาเหรอ อะแฮ่ม เย่เอ๋อ ก็ฉันเป็นห่วงเธอนี่นา ไม่ได้เหรอ ฉันก็บอกแล้วไงว่าแค่เหลียงเซียนเอง ทำไมฉันจะเอาไม่อยู่ นี่นายไม่เชื่อใจฉันเหรอ ไม่ใช่นะ ชิ นางเหลียงเย่ คำพูดของเราไม่รบกวนจิตใจหล่อนเลยสักนิด เฉียชินเสียนก็มาแล้ว ไม่มีโอกาส คงต้อง เหลียงเย่ คิดจะให้ฉันอยู่ในคุกตลอดชีวิตงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ถ้าฉันตาย แกก็ต้องตาย พวกเราไปลงนรกด้วยกันเถอะ ว่าไงนะ ตูม เย่เอ๋อระวัง ฉินเซียน แค่แค่เหลียงเซียน ได้เทน้ำมันเอาไว้รอบโรงงานแล้ว ไฟลุกลามเร็วมาก อึก อีกอย่าง โรงงานต้องถล่มแน่ รีบไปกันเถอะ นางบ้านี่ พวกเราไปกันเถอะ ฉินเซียนระวัง ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันจะพาเธอออกไปให้ได้ อะไรนะ เขามักจะเป็นแบบนี้อยู่เสมอ คอยปกป้องฉันในยามที่เป็นอันตราย แต่มันทำให้เราอุ่นใจ ตูม โรงงานกำลังถล่มแล้ว เมื่อกี้เรากับฉินเซียนเกือบจะ เย่เอ๋อ เธอไม่เป็นอะไรนะ ฉันไม่เป็นไร แต่เหลียงเซียนคงออกมาไม่ได้ เกรงว่าตอนนี้เธอหยุดไฟแช็กออกมา เธอคงจะเห็นจุดจบของตัวเองแล้ว เธอได้รับผลกรรมแล้วแหละ เออ นึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะบ้าถึงขนาดเพื่อฆ่าเราแล้ว แม้แต่ชีวิตของตัวเองก็ไม่สน ลูกพี่ คุณเย่เอ๋อ คุณเป็นอะไรไหมครับ คนของฉินเซียน ฉินเซียนนี่นายเรียกคนมาด้วยเหรอ เออ ก็ฉันคำนึงถึงความปลอดภัยของเธอ คนเยอะก็ดีกว่าอยู่แล้ว เพิ่งมาถึงงั้นเหรอ พวกนายมักจะมาปรากฏตัวตอนเรื่องคลี่คลาย ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์เอาซะแล้ว ลูกพี่ครับ พวกเราผิดไปแล้ว แต่ว่านี่ถือทำให้คุณมีโอกาส คุณเป็นรับบทฮีโร่ช่วยเจ้าหญิงเลยครับ ใช่แล้วครับ ใช่ หุบปาก กลับไปแล้ว ไปฝึกในถ้ำอีกหนึ่งสัปดาห์ เย่เอ๋อ เธอคงจะเหนื่อยแล้วใช่ไหม กลับไปพักกันเถอะ เออ ช่างมันเถอะ ครั้งนี้ฉันประมาทเกินไปเองแหละ ต้องขอบคุณนายที่ปกป้องฉัน กลับบ้านกันเถอะ อืม ในเมื่อเราคลี่คลายแล้ว ที่รัก เรากลับกันแล้ว ฉันจะใช้บททดสอบที่เรียนรู้หน่อย อะไรนะ บทเรียน รับรองครั้งนี้เธอพอใจแน่นอน ฉินเซียน นี่มันดึกแล้วนะ พวกเรานอนกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเหนื่อยกันทั้งคู่เปล่าๆ เหนื่อย แต่ดูเหมือนเธอจะไม่เหนื่อยอะไรเลยนะ อะไรกัน ตอนบ่ายยังใจกล้าไปโรงงานร้างคนเดียวอยู่เลย ทำไมตอนกลางคืนดันกลัวซะแล้ว ใครกลัวกัน ฉันแค่กำลังคิดถึงคำพูดเหลียงเย่อยู่ในโรงงาน เธอหมายถึงตัวตนเหรอ อืม มันเป็น ไปไม่ได้ดี ไม่ใช่ลูกสาวของเสี่ยวหง ฉันเติบโตมาที่นั่นนี่นา เหลียงเซียน ฉันจะเป็นคนกุเรื่องขึ้นมาเพื่อให้ฉันสับสนกันแน่ ใช่ เหลียงเซียนเขาสติไม่ดี บางทีเขาอาจจะกุเรื่องขึ้นมาทำให้เธอตกใจ และจังหวะนั้นก็ฆ่าเธอนั่นแหละ ฉินเซียน ถึงแม้ว่าฉันจะรู้คำพูดของเธอเชื่อไม่ได้ แต่คำพูดนั่นก็ยังติดอยู่ในหัวใจของฉัน ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง เย่เอ๋อ ให้ความสับสนกับตัวตนที่แท้จริงของเธอมาก เหลียงเซียนประสบความสำเร็จทำให้เย่เอ๋อสับสนได้แล้ว ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเธอแบกรับไม่ไหว ให้ฉันแบกรับแทนสิ ฉันจะช่วยเธอลืมเรื่องพวกนั้นเอง อืม ฉินเซียน นาย ไม่ต้องกังวล ฉันไปศึกษา รับรองว่าครั้งนี้เธอต้องพึงพอใจแน่นอน อืม หมอนี่ ตอนที่เหลียงเซียนคุยกับเย่เอ๋อ ดูท่าทีของเธอไม่เหมือนโกหกเลย เราจะต้องสืบความจริงให้ได้ ไปตรวจสอบเรื่องของเฉียนไปซูเย่เสี่ยวหลงในตอนนั้นให้ฉันรู้ข้อมูลครับคุณเฉียว ถ้าหากเย่เอ๋อเป็นลูกสาวของป่ายซูจริง เธอเกรงไม่ถูกต้องว่าเป็นเด็กเหลือขออีก แต่ไม่รู้ทำไมเย่เอ๋อจะได้รับ ฉันต้องปิดบังเรื่องนี้ก่อนดีกว่า อือ ฉินเซียน เย่เอ๋อตื่นแล้วเหรอ สีหน้าเธอดูไม่ค่อยดีเลยนี่นะ ฉินเซียน ฉันว่าทักษะของนายไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย จู่ๆฉันก็รู้สึกปวดท้อง อะไรนะ ปวดท้อง ทั้งๆที่ฉันก็พยายามศึกษาแล้วนี่นา เมื่อกี้เหลียงเย่ก็รู้สึกดีชอบด้วย เป็นไปได้ยังไง เหลียงเย่ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาลเอง เลือด เย่เอ๋อมีเลือดออก ปวด ไม่ต้องกลัวนะเย่เอ๋อ ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย ประจำเดือนมาครั้งสุดท้ายเดือนที่แล้ว หรือว่าไม่เป็นไปไม่ได้ คุณลุงคะ ทำไมรีบร้อนจังคะ เดาว่าคงฉันพาคังคังมาสินะ เดี๋ยวนะ นั่นมัน คุณลุงคุณป้าเกิดอะไรขึ้น เย่เอ๋อเป็นอะไร ไม่มีเวลาอธิบาย อี้จิงจือ ไปเตรียมรถเร็วๆ ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ได้สิ แง่ ผมคิดถึงหม่ามี้ หม่ามี้เป็นอะไรไป ไม่ต้องกลัวนะคังคัง ฉัน เดี๋ยวฉันจะพาไปเยี่ยมคุณป้าที่โรงพยาบาลเอง สีหน้าของคุณป้าดูซีดมาก หวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไรนะ ก็จบแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย